มีหยังบ่นี่ก็ได้ ฮะ มีหยังพี่น้อง ปาดตัว แม่นหยังนี่ แขนจุโก้อยู่นี่ มีหยังพี่น้อง ปูด แขนจุโก้อยู่พี่น้อง มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้ายังได้อยู่พี่น้อง นี่หยังนี่ จักโตครับ จักโตครับ หนึ่งโต สองโต สาม สี่ ห้าโตพี่น้อง ห้าโตครับผม นี่หยังบ่ โอ้ นี่ พี่น้อง หลังแรก พี่น้อง ปาดโต หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโตพี่น้อง ปาดโต ปาดโต ปาด ผมว่าบ่มีกบบ่แม่นเด้พี่น้อง เขามาใส่นั่นครับพี่น้อง มาใส่ขี้เก่าเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน เอฟซีทุกท่านครับผม วันนี้พาพี่พาน้องออกมาใส่ลอบกบครับผม พอดีเขาเกี่ยวข้าวใหม่เนาะครับเนาะ หมายนี่ก็คือ ผมมาใส่ปีกายนี่ครับ หมายนี่คือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ปีนี้บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ก็ห่างหายจากใส่ลอบกบไปหลายมื้อพี่น้อง ก็แล้วบุญแล้วทานมาบุญกฐินว่างั้นครับ ไข่แตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไคแน่แล้วครับ พอดีได้เหยื่อใส่ปลามาก็เลยจะออกมาใส่ลอบกบลองเบิ่งพี่น้อง ว่าจะเป็นแนวใดครับผม เหยื่อของเฮาก็ใส่ปลาเด้อพี่น้อง ได้ใส่ปลามาครับผม ลอบของเฮาบ่รู้ว่าจักหลังพี่น้องเนี่ย นะครับ นี่ใส่ปลาครับผม มื้อนี้ก็ออกมาตะเวนแน่พี่น้อง เพราะว่าหาหมายพี่น้อง ว่าหันออกไปทางพู้นน่ะ อุ้ย บ่องใส่พี่น้อง เขาใส่กินเบิดแล้ว เด็กน้อยใส่กินเบิดแล้วครับ ก็เลยมาทางนี้ เขาเกี่ยวข้าวใหม่พอดีครับ เห็นเขาตากข้าวอยู่ทางบ้าน ก็เลยออกมาเบิ่งพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปใส่นำกันครับ แต่ว่าตอนใส่ผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้อง ถ้าอยากเบิ่งตอนใส่ ตอนใส่นี่ก็เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นนำกันว่าจะมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใด ก็ค่อยมาลุ้นนำกันครับมื้ออื่นครับผม ไปครับ ขออนุญาตใส่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม พาพี่มาน้องออกมายามลอบกบอีกแล้วครับ ใส่ไว้เมื่อวานพี่น้อง เดี๋ยวเราไปยามนำกันนะครับ มื้อนี้ออกมาสายพี่น้อง <coughs> จนว่าฟ้าฝนตีระฆังครับผม ไปครับ บ่ให้เสียเวลาครับผม พาไปชมนำกันเลยครับว่าจะมีแต้มมีโตมาฝากพี่ฝากน้องบ่ ไปครับผม ลุ้นหลังแรกเลยพี่น้อง คือบ่เนาะมาใส่ขี้เก่าเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นจังได
นี่หยังบ่ โอ้ นี่ พี่น้อง หลังแรกพี่น้อง พาตัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวพี่น้องปาดตัวปาดตัว ปาดผมว่าหมูมีกบหมูแม่นเด้พี่น้อง เขามาใส่นั่นครับพี่น้องมาใส่ขี้เก่าเขาครับ ปาดหนังอึกตึงเลยพี่น้อง หาแต้มพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หกแต้มพี่น้อง ปาดรอบแทบแตกพี่น้อง มาคักมาแน่เถอะมาเนี่ย ปาดตัว อู้ รอบแทบแตกเลยพี่น้องหกแต้มครับผม ปาดตัวปาดตัวปาดตัว คัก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 พี่น้อง แก้ว เอาเก็บครับผม อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้ายังได้อยู่พี่น้อง สุดยอดครับผม โอ้หมายนี่หมายใหม่เลยพี่น้อง หมายที่ผมมาใส่ปีกายนี่ครับปีที่แล้วครับผมมาบ่ทันเขาเจ้าครับ เขาเจ้ามาใส่ก่อนครับหมายนี่ครับ โอ้เสียดาย เขาเจ้าเอาสาวน้อยตกน้ำมาใส่พี่น้อง มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้าครับ เขาเกี่ยวเขาแต่ยามไหนบ่เขาเกี่ยวเขาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มันต้องมาพ้อ
เสียดายหมายนี่ มีหยังบ่นี่ก็ได้ โอ้มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับ เอ็กตัว สองตัวพี่น้อง ไป สายแล้วครับพี่น้อง สองตัวครับผม ไปหลุนหลังต่อไปเลยครับ เป็นจังได มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้านี่ มีหยังบ่นี่ก็ได้ ฮะมีหยังพี่น้อง ปาดตัว เป็นหยังนี่แขนจุโก้อยู่นี่ มีหยังพี่น้อง ปูด แขนจุโก้อยู่พี่น้อง มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้ายังไงอยู่พี่น้อง นี่หยังนี่จักโตครับ จักโตครับหนึ่งโตสองโตสามสี่ห้าโตพี่น้อง ห้าโตครับผม หนึ่งสอง สามสี่ห้าโตครับผม ห้าโตครับ บังเนี่ย เอา รอแทบแตกคือกันล่ะครับพี่น้องเอ้ยมาใส่ขี้เก่าเขาเจ้าก็ได้ ขอเจ็บครับผม สุดยอดครับ ไปครับหลังต่อไปครับผม ผมก็เห็นคลิปหนุ่มอุบลคนสะแก้วเพิ่นลงมาเนาะว่า ไปใส่กบ ไปใส่กบบัดนี้มันติดคลองเนาะคลองธรรมชาตินี่แหละแต่มันคลองก็ติดนาเขาเจ้าพี่น้อง แต่ว่าลอบหายครับ หายสี่หลังห้าหลังพุ่นนะ พวกอิจฉาครับ หาอยู่หากินบ่เป็นบาดนี้ก็ ไปลักลอบเขาเจ้าไป ลักลอบของหนุ่มอุบลไปครับ หาอยู่หากินบ่เป็นอิจฉา บาดนี้ก็ ขี่ม้าหลายครับพี่น้อง บอกเลย ตำบลคลองหินปูนอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับผม ขี่ม้าหลาย กองอีเล่อยู่มันโดดมาแล้วไฟเอียงมันเต็มอยู่พี่น้อง มาลุ้นมั้งพี่น้อง อ้าวมีครับมีครับยังไม่พลาดยังไม่พลาดครับผม กี่แต้มครับพี่น้อง กี่แต้มครับ มาดูกันว่ากี่แต้มครับผม เอาทีละเอาทีละ กี่เก้าเขาเจ้าก็พอได้อยู่เด้อพี่น้อง3แต้มครับผม อู้แต้มสวยเลยพี่น้อง3แต้มครับผม สุดยอด ใส่ขี้เก่าเขาก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง มาสาบดพี่น้อง3แต้มสวยครับผม เดี๋ยว เก็บครับผม โอ้ มีหยังบ่เนี่ย หล่นกันพี่น้อง เอามีหยังพี่น้องนี่ มีหยังพี่น้องเห็นแล้วครับ1แต้ม1แต้ม2แต้มครับผมของ2แต้ม โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอ้ย ใสสวยพี่น้อง ไปพี่น้อง อันนี้ใส่ขางสาเด้อพี่น้อง ย้ำมาแล้วหลังหนึ่งว่างั้น2แต้มครับผม ไอ้หลังนี้มีบ่เนี่ย หลังนี้บ่คือพี่น้อง หลังนี้บ่คือหลังนี้บ่คืออุ้ยพลาดแล้ว เอา พลาดแล้วหลังหนึ่งพี่น้อง อู้เสียดายเสียดาย ไปหลังใหม่เลยครับผม สายแล้วพี่น้องสายแล้วแดดออกแล้วพี่น้อง โอ้ยนอตื่นสายพี่น้อง ร่างกายบ่ค่อยดีน้ำแน่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังนี่ก็ได้ไปหลังใหม่เลยครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม เป็นจังไดน้อหลังนี้ จังได มีหยังบ่น้อบัด ผาดสองเอาเด้พี่น้อง โอ้ มีหยังนะ มีหยังบ่เนี่ย โอ้ยน้ำมันขึ้น บ่มีอยู่พี่น้อง แต้มหนึ่งครับผม ปูหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> เก็บ โอ้ปลาพี่น้อง ปลามันแล่นขึ้นแล้วกัน ปลาแลนขึ้นพี่น้อง อ๋อ เต็มเลยพุ่นนะ หยาบหยาบเลยพี่น้อง พุ่นนะโดดลงเด้งลงเด้งอยู่ พุ่นนะ ปื๊ดตัว ปลาซิว พุ่นนะปลาซิวปลาขาวครับ ไป มาเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง เป็นยังไงเนี่ยมีหยังบ่เนี่ย
ฮะ อีหยังพี่น้องอีหยังพี่น้อง อีหยังพี่น้องอีหยังพี่น้อง เธอเธอเธอ เอา เอา มีครับมีครับหนึ่งแต้มครับผมปูตัวหนึ่ง
เอาเก็บครับผม ต่อไปครับผม โอ้ย ยังไงเนาะเงียบๆ
ชึบ ชึบ เงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบก็มีตัวพี่น้อง เงียบเงียบก็มีตัวนะครับจักตัวเนี่ย จักตัวครับผม สี่ตัวพี่น้อง อ้าวโถ ผมว่าเงียบเงียบครับผมสี่ตัวครับผมเนี่ย อู้ เน้นคือเลยพี่น้อง เน้นคือเลย รอบน้อยผมอ่ะรอบของผมรอบหน้าสามครับผม เน้นคือครับผม แก้ว ไปครับหลังต่อไปครับผม ต่อไปครับ ยังบ่น้อเนี่ยก็ได้มาน้ำแห้งพี่น้อง หลังนี้ก็น้ำแห้งสิ
อีหยังบ่เนี่ย อีหยังบ่น้อ อ๋อ หลังนี้พลาดเสยพี่น้อง โอ้พลาดหลังหนึ่งแล้วครับ เอาไปหลังต่อไปแล้วครับผม
ไปหลังต่อไปครับผม
โอ้ย ตั้งผีก็เป็นแนวนี้ เมืองแล้วมันก็สีเงียบๆซั่นเด้ ฮะ มันเป็นแนวนี้ทั้งผี คือเป็นแนวนี้ ฮะ สองตัวพี่น้อง ไป หลังต่อไปแล้วครับผมสองตัวงามๆครับผม
หลังต่อไปครับ พี่น้องมีหยังมีน้ำกระเพื่อมครับ มีน้ำกระเพื่อมพี่น้อง เห็นมีน้ำกระเพื่อมอยู่พี่น้อง
จักแม่นปูหรือแม่นกบเฮามาเมืองน้ำกันพี่น้อง น้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อม เอาพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว นี่หยังนี่ จักโตพี่น้องจักโต จักโตครับผม จักโต อุ้ยใส่สวยเลยพี่น้อง
3 ตัวพี่น้องโอ้ ใส่งามเลยพี่น้องเนี่ย สุดยอดครับผม แก้ว ไปเลยครับหลังไหม หลังต่อไปเลยครับ มาตัวขางคล้องพี่น้องบัดนี้ขางคล้องหน่อยครับ เป็นแนวใด คือบ่ขางคล้องหน่อย มีน้ำกับเพื่อมอยู่พี่น้องมีน้ำกับเพื่อมอยู่ครับ มีแต้มอยู่ครับผม มีแต้มอยู่ครับนี่ แต้มหนึ่งครับผม เกี่ยวเลยครับใส่สวยๆครับผม ไปเลยครับยังไว้เลยครับหมูนี่สาย เหยื่อเด็ดพิชิตกบว่าสั้น พี่น้อง เหยื่อเด็ดพิชิตกบ แต่ว่าเหยื่อนี่ผมบอกเลยไม่มีพลาดครับ ผู้ที่ใส่ได้ ใส่เลยครับบ่ได้ทำมีครับผม โอ้แต่ว่าอันนี้คือยังสีเงียบๆมันนึง เป็นไงเนาะผมเห็นกบลงหมู่บ้านเต็ดลงหมู่บ้านโตไงพี่น้อง โอ้ พลาดเสยพี่น้องไปใส่เนาะกบตัวนั้นบัดนี้กบใหญ่ครับพี่น้องแถวนี้แหละ มันเต็ดลงไปนี่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ย ครับ หลังไม้ครับผม หลังต่อไปครับผม โอ้หลังมันพลาดเลยพี่น้อง มันนี่กบใหญ่เต็ดลงเนี่ยหลังวางหันแต่ว่ามันไปขึ้นใส่บ่รู้ หรือแต่เมื่อเขานี่โอ้น้ำมันคุ้นพี่น้อง น้ำมันคุ้นแต่ว่าถ้ามีตัวบ่แค่นั้นแหละ โอ้บ่มีหรอกพี่น้อง บ่มีบ่มี ไปครับหลังไม้เลยครับผม ไก่จะเบิดละ ไปหลังรถไถเลยพี่น้อง กลางคว้างพี่น้องเอ้ยบ่คือหรอก มึงหลังนี่ดู นั่นเห็นบ่บ่อีกบ่ถืออีกหรอกพี่น้อง ขามคล้องบ่คือหรอกครับสู่ให้หน้าบ่ได้ครับผม ไป เดี๋ยวไปสรุปผลสรุปแต้มอยู่บ้านเลยพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวมาเอากบออกน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งน้ำกันครับว่าจะได้จักแต้มจักตัวครับผม เดี๋ยวเอาใส่ตรงเขียวนะครับ ออกเบิดแล้วพี่น้อง ผมว่าผมเอาหลอบไปหลายอยู่พี่น้องหลอบ13หลังมึงเนี่ย ผมว่าผมเอาหลอบไปหลายแต่ว่าผมก็บ่ได้นับครับตอนนี้เอาไปใส่หลอบ13หลังครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานที่ได้ กบ30ตัวพี่น้อง หลอบ13หลังกบ30ตัวครับผมเดี๋ยวเรามาสร้างเมืองน้ำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอมัดถุงกันครับผม มัดถุงแล้วพี่น้อง
กบ30ตัว รอบ13หลังครับ สั่งมาเริ่มกันครับผม แทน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 โอ้ โอ้ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นครับใจเย็นครับรอบนี้มีแต่กบโตงามเลยพี่น้อง เขาเกี่ยวเขาแล้วครับโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้2 โลเด้อพี่น้อง ครับ2 โลครับผม30ตัวครับ รอบนี้มันกบมันโตงามครับเขาเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านด้วยครับเด้อไปหาอยู่หากินแนวไหนเดี๋ยวก็จะ ลงให้พี่น้องได้รับชมครับผม คลิปนี้บ่าวต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวว่าสวัสดีครับโอ้มันหมานอยู่พี่น้องเขาเกี่ยวเขาแล้วเนาะ รอบหน่อยๆก็ได้หลายอยู่ครับผม กบมีแต่แสงงามครับ